สวัสดีครับมาพบกับมิตซูเหนือเมฆนะครับผมวันนี้เรามาดูเจ้าเรียกว่าหัวเดี่ยวแล้วกันเนาะวันนี้แนวทางการตกแต่งของเจ้าหัวเดี่ยวคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าคอนเซ็ปต์ของคันนี้นะครับลูกค้าคือเน้นเอาไปใช้งานเช่นเอาไปขนของเช่นผลไม้อะไรต่างๆนะครับเน้นของการวิ่งทางถนนเป็นหลักนะครับผมไม่ได้ใช้เข้าไปเรียกว่าไม่ได้เข้าไปลุยโหดๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเรามาดูกันบ้างว่าสำหรับคันนี้มียังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเห็นโดดเด่นเด่นชัดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ กันชนเสริมหน้าเหล็กเพิ่มมานะครับตัวนี้นะครับเพิ่มมาต่อกับคานของตัวรถเลยนะครับสำหรับตัวนี้แข็งแรงนะครับเรียกว่า ป้องกันกันชนด้านหน้าได้อย่างดีนะครับแล้วพร้อมกับไฟนะครับสปอตไลท์นะครับ LED สองฝั่งเลยนะครับทั้งสองด้านนะครับ กันชนตัวนี้นะครับเป็นของ TWI นะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่าคุณภาพนะครับถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในวงการของตัวรถ 4 wheel drive หรือว่าอุปกรณ์เสริมสำหรับตัวของกระบะก็ตามนะครับแต่เรียกว่าเป็นน้องใหม่ที่มาแรงมากๆครับตัวนี้การดีไซน์ของเขานะครับอาจจะเคยเห็นในคลิปที่ผมเคยลงแล้วผมก็จะลงเป็นของ TWI ตลอดนะครับแบรนด์นี้นะครับเน้นของความเรียกว่าความแปลกใหม่นะครับและมีความแบบดุดันในตัวเองสำหรับแบรนด์นี้นะครับมาต่อมานอกจากนั้นเรามาดูกันถึงตัวด้านข้างของรถบ้างแล้วกันนะครับ มาด้านข้างนะครับล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อเดิมนะครับที่มาจากโรงงานเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับพร้อมกับยาง 205 นะครับตัว R16C นะครับบางคนอาจจะทำไมมันไม่มีตัวซีรีส์ตรงกลางนะครับยางอะไรผมจะเสริมนิดนึงสำหรับตัวยางนะครับในกรณีถ้าเราเห็นว่าเป็นยาง 205 แล้วก็เขียนว่า R16 เลยอะไรเงี้ยคือหลักๆเลยแก้มยางตรงนี้เขาจะเอามาตรฐานอยู่ที่ 82% หรือว่า 205 82 นั่นแหละครับประมาณนี้ถ้าตีเป็นตัวเลขเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมเสริมเข้ามาให้นะครับต่อมานอกจากนั้นนะครับมาอย่างแรกเลยต่อมานะครับตัวนี้ด้านข้าง บันไดเหล็กนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับขึ้นยาวได้เลยนะครับตลอดทั้งตัวรถนะครับบันไดค่อนข้างแข็งแรงครับตัวนี้นะครับบันไดข้างจากเหล็กและพร้อมกับตะแกรงด้านบนนะครับข้อดีของตัวนี้คืออะไรนะครับข้อดีของตัวนี้คือเมื่อมันเป็นตะแกรงมันเรียกว่ามันจะไม่สะสมพวกขี้ดินพวกอะไรพวกนี้เวลาเราเหยียบมันก็จะหลุดง่ายๆนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับขึ้นมาที่ตรงด้านข้างนะครับตัวนี้ เป็นเบ้ามือกันรอยนะครับสีดำด้านนะครับเรียกว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือดูแลง่ายเนาะเนื่องจากเป็นสีด้านนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะเกิดผลรอยแมวอะไรพวกนี้ครับใช้งานได้เรียกว่า สมบุกสมบันได้ครับ ต่อมาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น กันสาดนะครับกันสาดค่อนข้างข้อดีคืออะไรเวลาเราจอดรถพวกนี้เวลาถ้าเรามีกันสาดเราก็สามารถแง้มกระจก ได้ไม่ว่าจอดกลางแดดเขื่อนอยู่นี้ฝนตกขึ้นมาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีฝนสาดหรือเปล่าแล้วก็แง้มกระจกสามารถระบายอากาศภายในได้ด้วยนะครับ ต่อมาคอกตัวนี้นะครับ คอกตัวนี้หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นว่างานตัวนี้เป็นของที่ไหนนะครับตัวนี้งานของ TWI เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่างานคอกแบบนี้มันจะไม่ค่อยหายากละกันเนาะเพราะปกติถ้าเคยสังเกตงานคอกทั่วไปจะสร้างจากพวกเหล็กแป๊บขึ้นมานะครับมาทำมาสร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มีการพ่นกันสนิมอะไรเป็นแค่เหมือนชุบกันสนิมเฉยๆสำหรับตัวนี้นะครับงานคอกตัวนี้เหล็กเรียกว่าหนามากนะครับตัวนี้นะครับดูเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ตัวนี้เองนะครับสามารถเอาไปบรรทุกพวกปาล์มก็ได้ผลไม้ก็ได้ครับเพราะเรามีเหล็กเสริมคานตรงกลางนี้ด้วยช่วยดึงซ้ายขวาของตัวคอด้านซ้ายขวาให้รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สีที่พ่นมาเนี่ยเป็นสีพ่นแบบ powder coat ขึ้นมานะครับมีการอบมีการอะไรต่างๆครับเป็นกรรมวิธีของเขาข้อดีของมันคือมันจะกันสนิมได้นานแล้วก็ทนทานด้วยการขีดข่วนต่างๆครับมันจะทำได้ว่าพอสีหลุดยากมันจะไม่เกิดสนิมต่อตัวเหล็กด้านในนะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับด้านหลังก็กันชนตัวนี้เป็นของ TWI เช่นกันนะครับตัวนี้มีเหล็กโผล่ข้างด้วยนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ป้องกัน การเหมือนเรียกว่าการชนด้านข้างได้ด้วยครับแบบตัวนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับนอกจากนั้นเดี๋ยวผมมาดูให้ดูข้างๆนี้นิดนึงนะครับมาถึงด้านข้างครับนอกจากที่นั้นเรายังมีแถบของตัวเรื่องของสติกเกอร์ด้านข้างนะครับเราจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกด้วยเรียกว่า 20-30 แบบเลยแล้วสามารถออกแบบโลโก้ใส่เองได้หรือว่าลูกค้าที่อยากจะเพิ่มเติมของตัวอาจจะเป็นพวกชื่อของลูกค้าหรือว่าบริษัทหรือต่างๆนะครับสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับเบอร์โทรใส่ได้ลายโทรต่างๆสามารถเลือกได้นะครับตัวนี้นะครับเรียกว่า หัวเดี่ยวนะครับที่ออกไปจากทางเราเนี่ยเราสามารถ คัดเลือกสรรแล้วก็นำไปใช้กับการงานของลูกค้าได้หลายๆแบบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับโปรออกรถนะครับเริ่มต้นที่ 39,000 บาทเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้นะคือแต่งแบบว่าเพื่อใช้การขนของอะไรต่างๆนะครับแล้วหรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเรียกว่าโปรแต่งเต็มแบบโฟร์วิวไดรฟ์ลุยๆได้นะครับเริ่มต้นที่ 59,000 บาทนะครับ เรียกว่าโปรคุ้มมากแต่งครบแต่งจบแล้วก็ ฟรีทุกอย่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับออกรถสบายๆนะครับถ้าโปร 59,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่84งวดจะอยู่ประมาณตก 9,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับตัวเจ้าหัวเดี่ยวโฟวิวตัวนี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าสนใจยังไงนะครับติดต่อเมฆเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างเลยแอดไลน์จากเบอร์โทรก็ได้นะครับยังไงวันนี้เมฆต้องขอบคุณนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณครับ
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna